เขาแค่เขียนจดหมายเสนอแนะ ก็ถูกบริษัทที่เขาทำงานอย่างขยันขันแข็งมา10 กว่าปี ไล่ออกอย่างไม่ใยดี เจ้านายไม่เพียงแต่แอบแย่งลูกค้าทั้งหมดของเขาไปอย่างหน้าด้านๆยังบังคับให้เขาเก็บของออกไปต่อหน้าเพื่อนร่วมงานอีกมากมาย อีกด้วย เมื่อเผชิญกับความเย็นชาและโหดร้ายของบริษัท ใจเขาเต็มไปด้วยความแค้นเคือง แต่เขาก็ทำได้เพียงแค่ขอร้อง ขอพาคนสนิทที่เขาฝึกฝนมาอย่างดีและซื่อสัตย์ที่สุด ไปเริ่มต้นธุรกิจด้วยกัน แต่ความเป็นจริงกลับเหมือนคมมีดแทงทะลุเข้าไปในหัวใจเขาอย่างเจ็บปวด ทุกคนต่างก็ดูเขาด้วยความสนใจ ไม่มีใครยอมไปกับเขาเลย ผู้ช่วยที่หลายครั้งช่วยเขาแก้ไขวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ เพื่อเงินเดือนเพิ่มเล็กน้อย ก็เลือกที่จะปฏิเสธโดยไม่ลังเล เพื่อหาทางลงให้ตัวเอง ไม่ให้ดูอึดอัดเกินไป ชายคนนั้นทำเป็นเข้มแข็ง สุดท้ายก็แค่เอาปลาทองในออฟฟิศไปตัวเดียว ขณะที่เขาใจเสียเต็มประดา กำลังจะออกจากบริษัท เสียงหวานหวาน แต่กลับแฝงไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ก็ดังขึ้นเบาๆจากด้านหลังเขา ฉันไปกับคุณ เรนี่ขอบคุณนะ แล้วทั้งสองคนกับปลาหนึ่งตัว แค่นี้แหละสองคนกับปลาหนึ่งตัว ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจของทุกคนเธอ จึงลาออกจากบริษัทไป แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่เคยคิดเลยว่า ชีวิตในอนาคตของเธอจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะผู้ชายคนนี้ที่อยู่ข้างๆ เมื่อพี่สาวของเรนี่รู้ว่า เธอลาออกจากงานเพราะผู้ชายที่ไม่สนิทสนมกันมากนัก ก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟทันที จึงดุน้องสาวอย่างหนัก ในฐานะผู้หญิง พี่สาวรู้ดีว่าการเลี้ยงลูกเพียงลำพัง นั้นยากลำบากจึงเป็นห่วงน้องสาว กลัวว่าน้องจะเจอผู้ชายไม่ดีแล้ว ต้องซ้ำรอยเดิม แต่ไม่ว่าพี่สาวจะพูดอย่างไรก็ตาม เรนี่ก็ตัดสินใจแล้ว เธอเชื่อมั่นว่าทอมมีความสามารถอย่างไม่จำกัด และตัดสินใจที่จะตามเขาไปเริ่มต้นธุรกิจด้วยกัน ทอมเองก็ดูเหมือนจะได้รับพลังลึกลับ ปรับสภาพตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ขับรถไปหาลูกค้าคนสุดท้าย ที่หวังว่าจะช่วยกอบกู้ธุรกิจของเขาได้ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของดาราอเมริกันฟุตบอลชื่อดังในช่วงนี้ ที่ผลิตนักกีฬาชื่อดังมากมาย บางทีอาจเป็นเพราะฟ้าลิขิต หลังจากการพูดคุยกันอย่างจริงใจแบบตัวต่อตัว ทอมกลับได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างไม่น่าเชื่อ อีกฝ่ายไม่เพียงแต่ชื่นชมข้อเสนอแนะของเขาอย่างมาก ยังตัดสินใจทันทีที่จะเซ็นสัญญากับเขาในวันรุ่งขึ้นอีกด้วย ให้เขาดูแลลูกชายของเขาในฐานะผู้จัดการ ข่าวดีที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้ทอมถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ แล้วก็เขาโอบกอดลูกค้าอย่างอบอุ่นที่สุด ราวกับความทุกข์และความลำบากทั้งหมด ต่างสลายหายไปในพริบตา ถึงแม้จะเป็นเพียงคำมั่นสัญญา ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ แต่ทอมก็ได้เห็นแล้ว แสงสว่างแห่งความหวังที่อยู่เบื้องหน้า ระหว่างทางกลับ ทอมร้องเพลงอย่างมีความสุขตลอดทาง อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เพราะตกลงเรื่องความร่วมมือได้แล้ว รู้สึกสวยงามเหลือเกิน บังเอิญมากที่ เพลงในรถก็เปลี่ยนเป็นเพลงมันๆที่เขาชอบที่สุด รอดตายมาได้ ความรู้สึกที่ได้เอาชนะกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมาก ฉันเป็นอิสระแล้ว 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 โอ้ ขณะที่รถค่อยๆห่างออกไป ความกดดันและความหวั่นไหวในใจของทอม ก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ทันทีที่กลับถึงบ้าน ทอมก็รีบโทรหาเรเน่ทันที ฉันบอกเธอด้วยความตื่นเต้นสุดๆ ว่าได้ข่าวดีเรื่องการเซ็นสัญญากับนักกีฬาแล้ว ปลายสายอีกด้าน ใบหน้าของเรเน่ก็เบ่งบานด้วยรอยยิ้มที่สดใส เช้าวันถัดมา ทั้งสองคนขับรถไปบ้านลูกค้าด้วยความคาดหวัง พร้อมที่จะเริ่มต้นการทำงานร่วมกันอย่างเปิดอก ทางไกลมาก พวกเขาร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทั้งได้คิดถึงความยากลำบากที่จะพบเจอในช่วงเริ่มต้นธุรกิจ และยังได้จินตนาการถึงความสำเร็จในอนาคตอันสวยงาม ภาพที่งดงาม ลูกชายของเรเน่หลังจากได้พบกับทอมมาหลายครั้งแล้ว ก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน สร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น ทว่าดูเหมือนชะตากรรมมักชอบเล่นตลกกับคนเสมอ ขณะที่ทอมกำลังดีใจ และกำลังจะเซ็นสัญญากับลูกค้า โทรศัพท์สายหนึ่งก็ตัดขั้นตอนสำคัญนี้เข้าอย่างจัง ทอมรับสายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่กลับตกใจเมื่อพบว่าปลายสายเป็นอดีตเจ้านาย มองไปที่พ่อลูกคู่นั่งอยู่ตรงหน้าที่มองมาด้วยแววตาที่ลึกซึ้ง ทอมรู้ตัวในทันทีว่าตัวเองอาจถูกวางแผน แต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทอมรีบหยิบสัญญาออกมา หวังว่าอีกฝ่ายจะเซ็นสัญญาโดยเร็ว แต่ลูกค้ากลับพูดด้วยท่าทีไม่ใส่ใจว่า ได้เซ็นสัญญาไปแล้ว ไม่ที่บอกผมว่าคุณยังไม่เซ็น บอกฉันสิว่าคุณไม่ได้เซ็น เพราะฉันเชื่อมาตลอดว่าคุณจะพูดคำไหนคำนั้น เราเซ็นกันไปแล้วเมื่อวานนี้เอง พวกเขายังรับรองอย่างหนักแน่นว่า สัญญานี้จะเซ็นกับแค่ทอมเท่านั้น แต่เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็หักหลัง เลือกคู่แข่งของทอม ขณะนั้นทอมโกรธจัด แต่เขารู้ว่านี่คือแผนการที่จะทำลายเขาให้สิ้นซากของอีกฝ่าย และที่ทำให้เขายอมรับไม่ได้ยิ่งกว่านั้นก็คือ เบื้องหลังความล้มเหลวในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ กลับเป็นแฟนสาวของเขาที่อยู่เบื้องหลัง การกระทำเช่นนั้น เพียงเพราะค่าตอบแทนสูงที่อีกฝ่ายเสนอมา เมื่อทอมไปหาแฟนเพื่อขอคำอธิบาย แต่แฟนสาวกลับหันมาเอาเรื่องเขาเสียเองตำหนิทอมว่าไร้ความสามารถ ต่อว่าพฤติกรรมโง่เขลาที่เขาตัดสินใจเองฝ่ายเดียว แล้วก็บอกเลิกเขาฝ่ายเดียว ทอมพยายามจะง้อ แต่กลับถูกแฟนสาวทุบตีอย่างไม่ใยดี ตอนนี้คุณไม่มีอะไรเลย ฉันเก่งเกินไปสำหรับคนล้มเหลวอย่างคุณ ชั่วพริบตาทอมรู้สึกเหมือนถูกความจริงใจร้ายบีบคั้น ความฝันและความหวังในอนาคตทั้งหมดในใจเขา แตกสลายหายไปเหมือนฟองสบู่ ขณะที่ทอมตกอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต ราวกับถูกโลกทอดทิ้ง รถชายผิวดำที่นั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง เขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้ทางโทรศัพท์ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา ทุกครั้งที่ทอมจมอยู่กับการปฏิเสธตัวเอง ตำหนิตัวเองว่าไร้ความสามารถและอ่อนแอ บุคลิกที่ร่าเริงและตรงไปตรงมาของโรสก็เหมือนแสงแดดที่ส่องทะลุผ่านความมืดมน ให้กำลังใจเขาอย่างตรงไปตรงมาแบบผู้ชาย ถ้าเป็นคนอื่นไปนานแล้ว แต่ฉันจะอยู่กับเธอต่อไป ฉันบอกแล้วว่าฉันจะทำ แต่เธอต้องคอยให้กำลังใจฉันตลอดนะ ช่วยให้ฉันไปหาเงินก้อนใหญ่ๆ แล้วเธอก็ต้องไปหาเงินก้อนใหญ่ๆ ด้วย แค่นี้แหละ แมวมองตกอับกับนักกีฬาสามัญชน ร่วมมือกันก้าวไปข้างหน้าเพื่อเป้าหมายเดียวกัน และพวกเขาจะกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ไว้ใจกันมากที่สุดในไม่ช้า แต่หลังจากที่รถออกไปแล้ว ทอมก็อดไม่ได้ที่จะจมอยู่กับความสงสัยตัวเอง โทรศัพท์ที่เคยมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาไม่หยุด ตอนนี้เงียบสงบเหลือเพียงเสียงนาฬิกาบอกเวลา เหมือนกับชีวิตของเขาที่ตกต่ำลง หมดหวังแล้ว ความแตกต่างของฐานะที่สูงลิ่วทำให้ทอมต้องพึ่งพาแอลกอฮอล์เพื่อกลบเกลื่อนความทุกข์ใจ ใช้จังหวะการกระโดดเชือกเพื่อทำลายความเงียบสงัดที่อึดอัดในห้อง แต่ความเจ็บปวดที่ต้องแบกรับเพียงลำพังนั้นทรมานเกินไป ไม่รู้ทำไม เขาเผลอโทรหาเรเน่ เรนี่รู้ว่าทอมกำลังตกต่ำ จึงชวนทอมมาบ้านโดยไม่ฟังคำคัดค้านของพี่สาว เมื่อเห็นทอมถอดแว่นกันแดดออกเผยให้เห็นบาดแผลบนใบหน้า เรนี่ถึงกับอึ้ง เธอสงสารทอม ยิ่งสงสารที่เขาถูกคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี ได้ยินเรื่องความล้มเหลวครั้งนี้ กลับเป็นเพราะอดีตแฟนสาวของทอมจงใจทรยศหักหลัง เรนี่ช็อกจนตัวแข็งทื่อ เธอก็เคยผ่านประสบการณ์โดนแฟนทรยศมาแล้ว จึงเข้าใจความเจ็บปวดในใจของทอมในตอนนี้ดี ทอมพูดเยาะเย้ยตัวเองถึงเรื่องที่เคยจินตนาการถึงการขอแต่งงาน แต่ไม่รู้ว่าเรนี่รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว เรนี่ปลอบทอมเบาๆให้เขานั่งพัก ส่วนตัวเองก็แอบไปหยิบยาแก้ปวดมา ขณะที่เธอก้าวเข้าไปในห้องข้างๆ ฉันตกใจที่พบว่าพี่สาวแอบฟังอยู่ ที่แท้ พี่สาวเป็นห่วงเรนี่ กลัวว่าจะหลงเสน่ห์ความหล่อของทอม เลยต้องทำอย่างนี้ อยากแอบดูพฤติกรรมของทอม เรนี่รีบแก้ตัวกับพี่สาว ว่าตัวเองเป็นแม่คนแล้ว ไม่ใช่คนโง่เขลาไร้เดียงสา ขณะนั้นลูกชายของเรเน่เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น และคุยกับทอมอย่างสนุกสนาน ถึงแม้ทั้งสองคนจะไม่มีเรื่องอะไรคุยกันร่วมกัน แต่คำถามแปลกๆของเด็กก็ทำให้ทอมอดไม่ได้ที่จะตอบด้วยความอดทน และอารมณ์ขันที่สุด ความอดทนและอารมณ์ขันนี้ทำให้พวกเขาทั้งสองใกล้ชิดกันมากขึ้น ทอมถึงกับสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปสวนสัตว์ ได้ยินเสียงฝีเท้าของเรเน่ใกล้เข้ามา เด็กชายพูดอย่างฉลาดว่าง่วงแล้ว รีบวิ่งกลับเข้าห้องไป ถ้าแม่เห็นจะดุผมง่วงแล้วจะไปนอน เฮ้ขอบคุณที่ฟังนะ แน่นอน เรเน่ถือจานอาหารและยาแก้ปวดมา หวังว่าจะช่วยให้ทอมลืมความเจ็บปวดเมื่อวานไปได้ บางทีความร่าเริงของเรเน่อาจทำให้ทอมรู้สึกดีขึ้น หรือบางทีเขาก็พยายามจะเขย่าความเศร้าหมองออกไปเสียที ทอมรีบวิ่งไปหยิบตะขอเกี่ยวเต่า สีหน้าจริงจังให้คำแนะนำเรเน่ และเหมือนกับกำลังให้กำลังใจตัวเองด้วย อย่ากังวลกับความล้มเหลวในตอนนี้เลย เงาเหนือหัวจะต้องสลายไปในที่สุด รุ่งอรุณของพวกเขาจะมาถึงอย่างแน่นอน เรนี่มองดูทอม รูปร่างที่ดูดีและเต็มไปด้วยพลัง เธอกังวลว่าเขาจะปลุกลูกชาย แต่ที่มากกว่านั้นคือความชื่นชมทอมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แล้วเรนี่ก็ทำอย่างอ่อนโยนและเอาใจใส่ ฉันกำลังดูแลแผลที่หัวตาให้กับทอม เช็ดอย่างเบามือ พร้อมกับพูดปลอบใจเบาๆ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมอย่างสุดซึ้งต่อความกล้าหาญของทอมที่ยื่นข้อเสนอแนะนั้น ความรู้สึกที่จริงใจและคำแนะนำที่จริงใจนี้ เป็นกำลังใจอย่างมากให้กับเขา ณ วินาทีนี้ ทอมราวกับเพิ่งฉุกคิดได้ เรเน่สำหรับเขา เปรียบเสมือนแสงสว่างที่อบอุ่นและเจิดจ้า ไม่ว่าเขาจะอยู่ในความมืดมนและสับสนเพียงใด แสงสว่างนั้นจะคอยนำทางเขาอย่างอ่อนโยนและแน่วแน่ เพื่อค้นหาทางไปข้างหน้า ความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ เหมือนไฟที่ถูกจุดขึ้นมา เริ่มต้นที่ไม่อาจควบคุมได้ กระสับกระส่าย เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเรนี่ อดกลั้นความรู้สึกข้างในไม่อยู่แล้ว จูบเรนี่เบาๆอย่างไม่อาจควบคุมได้ เรนี่ตกใจกับจูบที่ไม่ทันตั้งตัวเลยถอยหนีไป ทอมตกใจเหมือนเพิ่งตื่นจากฝัน ตระหนักได้ว่าการกระทำของตัวเองเสียมารยาทเกินไป ใบหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจ รีบขอโทษเรเน่ แล้วก็จากไปอย่างลวกๆด้วยท่าทางที่ดูร้อนรน หลังจากคืนนั้น ทอมเหมือนได้เกิดใหม่ เขาละทิ้งความมืดมนในอดีตไปอย่างสิ้นเชิง ทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่ ไม่จมอยู่กับความเสียใจในอดีตอีกต่อไป ถึงแม้ว่าทอมจะเปลี่ยนแปลงและประนีประนอมไปมากแล้วก็ตาม แต่โรสที่ตรงไปตรงมา ก็ยังคงจมอยู่กับจินตนาการไร้สาระของตัวเอง ไม่พยายามเลย แต่กลับฝันกลางวันถึงการร่ำรวยและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา ความไร้เดียงสาและไม่สมจริงของโรสเกือบจะทำให้ทอมถึงขั้นล่มสลาย ทอมอดไม่ได้ ที่จะระบายความโกรธแค้นลงบนกำแพง เพื่อระบายความไม่พอใจในใจ แต่เขารู้ดีว่าตอนนี้ตัวเองตกต่ำ ถ้าหากโรสยังเป็นแบบนี้ อนาคตของทั้งสองคนจะพัง ด้วยความจำใจ เขาจึงต้องกลั้นอารมณ์ไว้ ให้คำแนะนำโรสเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ช่วยฉันก็คือช่วยตัวเอง ช่วยฉันก็คือช่วยตัวเอง บางครั้งการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นในพริบตา เห็นทอมระบายอารมณ์จนเกือบจะพังทลาย โรสกลับจริงจังอย่างไม่น่าเชื่อ ทำหน้าจริงจังและสัญญาว่าจะฝึกฝนอย่างหนัก ฝึกฝนอย่างหนัก หลังจากบอกลาโรสแล้วทุกอย่างเรียบร้อย ทอมก็กลับไปลอนดอน เมื่อทอมได้พบกับเรเน่อีกครั้ง บรรยากาศแปลกๆเกิดขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ บางทีอาจเป็นเพราะคืนนั้น การสัมผัสใกล้ชิดที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ทั้งคู่ต่างก็ลืมไม่ลง แต่ตอนนี้ยังมีปัญหาที่หนักกว่านี้อีกที่ต้องแก้ไข เรเน่บอกกับทอมว่า พวกเขามีปัญหาเรื่องเงิน เขาลงทุนส่วนหนึ่งไปกับอสังหาริมทรัพย์ แต่ธุรกิจกลับขาดทุน ตอนนี้ต้องการให้ทอมหาทางออกและวางแผนต่อไปด่วน หลังจากที่เรเน่พูดจบเตรียมตัวจะไป ทอมเรียกเธอไว้ทันที คุณว่างคืนนี้ไหมครับ ผมรู้จักที่หนึ่งดีเลย ค่ำวันนั้นทอมก็มาที่บ้านเรนี่ตามนัด เด็กชายตัวน้อยก็ส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ วิ่งปรีเข้ามาเหมือนกวางน้อยที่กระฉับกระเฉง แล้วก็ผกอดขาของทอมแน่น ภาพนั้นทำเอาพี่เลี้ยงเด็กในบ้านถึงกับตกตะลึง ความใกล้ชิดและความอบอุ่นแบบนั้น แม้แต่เขาก็ไม่เคยได้รับมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา อีกด้านหนึ่ง เรนี่ที่แต่งตัวอย่างสวยงามกำลังซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้อง เฝ้าสังเกตการทุกอย่างอย่างเงียบๆ มองดูรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของลูกชาย และความปิติยินดีที่ได้รับของขวัญจากทอม รอยยิ้มแห่งความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเรนี่ เธอรู้ดีในใจ ครั้งนี้เธอได้พบกับผู้ชายที่ดีจริงๆคนหนึ่ง ต่อมาริวนีสวมชุดราตรีสีดำสง่างามปรากฏตัว เพียงชั่วพริบตาเดียว เธอก็เปล่งประกายด้วยเสน่ห์อันน่าหลงใหล รูปร่างที่งดงามยิ่งทำให้ทุกคนตะลึง ทอมถึงกับอึ้งไปเลย นานมากแล้วที่ยังไม่รู้สึกตัว เขาเงยหน้าขึ้นมองดูเสื้อผ้าของตัวเอง รู้สึกอายตัวเองเล็กน้อย รู้สึกว่าตัวเองดูไม่เข้ากับเรนี่เลย แต่สิ่งที่ทำให้เรนี่ประหลาดใจมากกว่านั้นคือ ตอนที่ทั้งสองกำลังจะไปเดทกัน ลูกชายของเรนี่กลับยื่นมือมาหาเอง เสียงอ่อนหวานขอให้ทอมอุ้ม มองภาพที่อบอุ่นใจเหลือเกิน ดวงตาของริวนีเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความพึงพอใจ ราวกับว่าการปรากฏตัวของทอมนั้น เหมือนกับเทวดาที่ลงมา ช่วยชีวิตเขาไว้ เติมเต็มความสุขที่เขาขาดหายไปตลอดมา รอยยิ้มที่สดใสกลับมาปรากฏบนใบหน้าของเธออีกครั้ง บนถนนสายโรแมนติกที่เงียบสงบ ทั้งสองสบตากัน ดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความคิดถึงอย่างล้นเหลือ ราวกับว่าโลกทั้งใบหยุดหมุนไปแล้ว เหลือเพียงแค่เราสองคน บนโต๊ะอาหารมื้อค่ำ ทอมพยายามทำให้รีนีมีความสุข บางครั้งก็ทำหน้าตลกๆจนเธอหัวเราะไม่หยุด บางครั้งก็แสดงความจริงใจอย่างลึกซึ้ง ยอมรับผิดอย่างเต็มใจ เสียใจที่ไม่ได้เจอกันเร็วกว่านี้ ทำให้ทั้งคู่ต้องเสียใจเพราะความรัก ได้ยินคำสารภาพและความรู้สึกที่จริงใจของทอม ใจของเรนี่รู้สึกเศร้าขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่เธอก็รู้ดีว่า ถ้าตอนนี้ยังคงพูดถึงเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีตต่อไป ก็จะยิ่งทำให้ทั้งคู่เสียใจมากขึ้นไปอีก จึงอ้างว่าจะไปห้องน้ำแล้วสั่งเพลงอบอุ่นอบอุ่นให้ทอม มองทอมนั่งอยู่คนเดียว ท่าทางดูเขินๆ เรนี่หัวเราะอย่างอารมณ์ดี ดวงตาเต็มไปด้วยความรัก เดทใกล้จะจบลงแล้ว ใจของทอมเต้นรัวอีกครั้ง ตื่นเต้นมาก แต่ประสบการณ์ในอดีตทำให้เขายังหวั่นๆอยู่ กลัวว่าตัวเองจะถูกปฏิเสธ เพราะความใจร้อนเหมือนครั้งก่อน เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย ราวกับจะจูบเรนี่ แต่แล้วก็หันกลับไปอย่างรวดเร็วในวินาทีสุดท้าย ในช่วงเวลาคับขันนั้น เรนี่เข้าไปหาเอง แล้วจูบกับทอมเบาๆ จูบนี้อ่อนโยนและหวานชื่น เหมือนแสงสว่างที่เจิดจ้า ประกาศการเริ่มต้นของความรักของทั้งสองคน พวกเขามองสบตา ในสายตาของเรนี่ทอมหล่อเหลาและมีเสน่ห์ ในสายตาของทอมเรนี่ก็มีเสน่ห์เหลือล้นเช่นกัน ได้ค่าราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์จะทิ้งกันไปได้ยังไง จึงทั้งสองใช้เวลาคืนอันแสนโรแมนติกและวิเศษร่วมกัน เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนโยนสาดส่องเข้ามาในห้อง ทอมกำลังเตรียมตัวจะจากไป แต่กลับได้ยินเสียงพี่สาวคุยกับเรเน่โดยบังเอิญ ตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟัง แต่คำพูดของพวกเธอกลับเอ่ยถึงชื่อของเขาบ่อยครั้ง ความอยากรู้ครอบงำเขา เขาจึงหยุดฝีเท้า และแอบฟังอย่างเงียบๆ ฉันรักเขาแล้ว ฉันยินดีฉันรักเขา ฉันรักเขาฉันไม่สนใจคุณ ฉันคิดว่าฉันรักเขาเพราะเขาเป็นคนที่เขาอยากเป็น ณ ขณะนั้น ทอมเหมือนถูกความสุขห่อหุ้มไว้แน่น ทั้งคนแข็งทื่อราวกับถูกสาป จนกระทั่งเสียงเรียกใสๆของเด็กชายดังขึ้น จึงดึงเขาให้กลับสู่ความเป็นจริง แต่เสียงเรียกนั้นทำให้พี่น้องสองคนในบ้านรู้สึกผิดปกติทันที บรรยากาศเลยกลายเป็นเขินอายขึ้นมาทันที พี่สาวดูลำบากใจเล็กน้อย จึงรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้เรนี่ประทับใจอย่างมากคือ ทอมไม่ได้ถอยหนีไปเพราะสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนี้ แต่กลับจูบลาเธอทักทายตอนเช้าอย่างเป็นธรรมชาติและจริงใจ ต่อหน้าครอบครัวของเธอ ที่น่าประหลาดใจกว่านั้นก็คือ ลูกชายไม่เพียงแต่ไม่แสดงความไม่พอใจเลย กลับยิ้มแฉ่งอย่างมีความสุขบนใบหน้าเล็กๆ ท่าทางนั้นดูเหมือนจะนับถือทอมเป็นพ่อของตัวเองไปแล้ว ถึงเวลาตรวจสอบผลการฝึกฝนของรถแล้ว ตัดสินใจเซ็นสัญญากับสโมสร ถึงวันที่ได้รับค่าตอบแทนแล้ว ทุกคนต่างตั้งตารอคอย คิดว่าความพยายามครั้งนี้ จะทำให้ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายสักพัก แต่ความเป็นจริงกลับราดน้ำเย็นลงมาอย่างจัง สัญญาที่สโมสรเสนอมาคือ 4 ปี 1.5 ล้าน ต่างจากที่พวกเขาคาดหวังไว้ 5 ล้านอย่างมาก ผลลัพธ์ที่เลวร้ายนี้ จุดชนวนความโกรธของภรรยารอดทันที เธอรู้ดี เงินจำนวนนี้แบ่งๆกันลงมา ถึงมือพวกเขา คงจะไม่พอแม้แต่ค่าอาหารของโรสเลย ทอมรู้สึกเสียใจมาก จึงพยายามปลอบโยนเธอ และพยายามเจรจาต่อรองราคาที่สูงขึ้น แต่ภรรยาของโรสก็ยังคงตื่นตระหนก เถียงกันไม่หยุด ตอนนี้เรนี่ทนไม่ไหวแล้ว เลยบอกความจริงทั้งหมดออกมา เขาล้มละลาย เขาล้มละลาย เขาทำงานให้คุณฟรีเพราะเขาล้มละลาย ทอมกำลังจะล้มละลาย การเซ็นสัญญาครั้งนี้ของโรสคือความหวังเดียวที่จะช่วยเขาไว้ ความจริงที่สิ้นหวังนี้ทำให้ภรรยาของโรสเงียบไปทันที เรนี่อยากให้พวกเขาดูเอกสารข้อเสนอที่ทอมเขียน ทอมรีบห้ามไว้ เขาไม่ต้องการเพิ่มภาระให้ลูกค้า แค่หวังว่าจะตกลงร่วมมือกันได้ตามปกติ สุดท้ายทุกคนก็เห็นพ้องต้องกัน ยกเลิกสัญญา และฝึกฝนอีก1 ปีก่อนจะเซ็นสัญญาใหม่ ได้ผลลัพธ์แบบนี้ ทอมและเรเน่แลกเปลี่ยนรอยยิ้มที่เข้าใจกัน แต่การจากลาครั้งนี้มาเร็วเกินคาด เพื่อไม่ให้เป็นภาระทางการเงินของทอม เรนี่จึงตัดสินใจไปทำงานที่ซานดิเอโก อย่าไปเลยผมต้องการคุณ ผมปฏิเสธ เมื่อเผชิญกับความแน่วแน่ของเรนี่ ทอมก็ตกใจเป็นครั้งแรก เขาใจหายมาก แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ด้วยความตื่นตระหนก เขาจึงรีบไปขอคำแนะนำจากโรส คุณรักเขาไหม ฉันจะรู้ได้ยังไง ฉันรู้สึกน่ารู้ไหมฉันไม่อยากให้เขาไป ฉันไปบ้านเขาบ่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว นี่เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์คุณต้องคุยให้ดีๆ ภายใต้การชี้แนะของรุ่นพี่คนนี้ ทอมตระหนักถึงปัญหาของตัวเอง วันที่เรเน่ออกไป ทอมตามหาเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียดาย แต่ก็ไม่สามารถเอ่ยคำสารภาพรักออกมาได้ กลับเป็นเรเน่ที่คอยปลอบโยนทอมอยู่ตลอด แม้ว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้ เธอก็เชื่อมั่นว่าทอมจะประสบความสำเร็จอีกครั้ง จนถึงตอนนี้ เรเน่ก็ยังคงห่วงใยทอมอยู่ ในชั่วพริบตา ทอมก็แน่ใจว่าเธอคือรักแท้ของเขา จึงเขาได้รวบรวมความกล้าพูดคำสารภาพรักที่โรแมนติกที่สุดออกมา คุณจะแต่งงานกับฉันไหม คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ทอมค่อยๆถอดแว่นกันแดดของเรเน่ เห็นเพียงดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความอาลัย และความซาบซึ้งปนกัน ขณะนั้น ทอมเข้าใจเหตุผลที่เธอใส่แว่นกันแดดตลอดมา ที่แท้เธอก็เก็บความรักที่มีต่อเขาไว้ไม่อยู่ ทั้งหมดปรากฏอยู่ในดวงตา ต่อมาต่อหน้าลูกชาย และเพื่อนๆญาติๆมากมายที่เป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดี พวกเขาก็จัดงานแต่งงานที่เรียบง่าย แต่อบอุ่นและโรแมนติก จนกระทั่งถึงตอนนี้ พี่สาวของเรเน่จึงวางใจทอมได้อย่างสมบูรณ์ และยอมรับเขาเป็นคนในครอบครัว หลังงานแต่งงาน ขณะที่ริวหนีดูวิดีโอการถ่ายทอดสดงานแต่งงาน เธอกลับพบเห็นท่าทางที่แสดงถึงความผิดปกติของสามี ทอม พฤติกรรมที่ผิดปกตินี้ทำให้เธอรู้สึกกังวลใจ และเริ่มสงสัยถึงจุดประสงค์ที่ซ่อนเร้น เบื้องหลังงานแต่งงานครั้งนี้